เจ้าชายแฮร์รี่ทรงเปิดใจผ่านสารคดีแท็บลอยด์ของ ไอ ที วี ทรงกังวลถึงความปลอดภัยของเมแกน มาร์เคิลดยุคแห่งซัสเซ็กซ์ทรงอธิบายว่าทำไมเธอถึงไม่กลับอังกฤษ ผ่านมาแล้ว สี่ ปี ในปี สองพันยี่สิบ เจ้าชายแฮร์รี่และเมแกน มาร์เคิลทรงลาออกจากตำแหน่งในราชวงศ์และออกจากอังกฤษเพื่อไปใช้ชีวิตในสหรัฐอเมริกา วันพฤหัสบดีที่วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ ดยุคแห่งซัสเซ็กซ์ทรงเปิดเผยผ่านสารคดีแท็บลอยด์ของ ไอ ที วี ทรงกังวลถึงความปลอดภัยของเมแกน มาร์เคิลภริยาของพระองค์ ตามคำบอกเล่าของพระองค์เธอไม่ได้กลับอังกฤษมาสองปีแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพราะการรักษาที่แท็บลอยด์สงวนไว้สำหรับเธอ สิ่งที่ต้องใช้ก็คือคนคนเดียวที่อ่านสิ่งเหล่านี้แล้วทำตามสิ่งที่อ่าน ไม่ว่าจะเป็นมีดหรือกรด สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมกังวลจริงๆ นั่นเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ผมไม่พาภรรยาของผมกลับมาที่ประเทศนี้ เขากล่าวโดยไม่ได้ปิดบังความกังวลอย่างลึกซึ้งของเขา เจมส์เวล ความเกลียดชังที่รุนแรงต่อพวกเขายังคงมีอยู่ ในการตอบสนองต่อการสัมภาษณ์เจมส์เวลผู้วิจารณ์ของ Daily Express เขียนในคอลัมน์ของเขาว่า ผมต้องพูดและเพื่อนนักเขียนคอลัมน์หลายคน และผู้อ่านของผมอาจไม่เห็นด้วยว่าผมเห็นใจเขา ความรุนแรงที่เขาพูดถึงนั้นน่ากลัวมาก และความเกลียดชังที่รุนแรงต่อพวกเขายังคงมีอยู่ ผมเชื่อว่าดยุคและดัชเชสแห่งซัสเซ็กซ์ถูกกลั่นแกล้งอย่างโหดร้ายที่สุดครั้งหนึ่งในประเทศนี้ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นการกลั่นแกล้งที่ไม่สมควร และการวิพากษ์วิจารณ์แฮร์รี่อย่างต่อเนื่องไม่ได้นำเราไปสู่จุดไหนเลย เจ้าชายแฮร์รี่ทรงเสียพระทัยกับสถานการณ์ที่พระองค์ต้องเผชิญ และทรงกล่าวเพิ่มเติมว่า ปล่อยวิญญาณที่น่าสงสารนั้นไปเถอะ สิ่งที่เราต้องการคือความรักอีกนิดหน่อย จริงๆแล้วต้องการมากกว่านี้อีกเยอะเลย โลกทุกวันนี้มีความแตกแยกกันมากเกินไป การคืนดีกันระหว่างเจ้าชายแฮร์รี่และวิลเลียมเป็นไปได้หรือไม่ ตามที่เจมส์เวลกล่าวการคืนดีกันระหว่างพี่น้องทั้งสองจะส่งผลดีต่อพวกเขาเท่านั้น ถ้ามีสิ่งหนึ่งที่จะทำให้พวกเขามีความหวังได้ นั่นก็คือการที่เจ้าชายแฮร์รี่และเจ้าชายวิลเลียมน้องชายของเขาต้องชดใช้ความผิด พวกเขาต้องทนทุกข์ทรมานมามากแล้วกับการเสียชีวิตอย่างน่าเศร้าของเจ้าหญิงไดอาน่าผู้เป็นแม่ของพวกเขา หวังว่าสักวันหนึ่งพวกเขาจะมองเห็นแสงสว่างด้วยการสนับสนุนซึ่งกันและกัน ฉันยังไม่หมดหวัง เขากล่าว อย่างไรก็ตามเจ้าชายวิลเลียมไม่ต้องการคืนดีกับน้องชายของเขา เนื่องจากเขาไม่ให้อภัยที่น้องชายของเขาทำร้ายครอบครัวของพวกเขาผ่านการสัมภาษณ์